รีโพสต์ ไอ จี หายแก้ยังไง คลิปนี้ค่ะ โอเคค่ะทุกคน วันนี้เกดจะมาสอนวิธีการแก้ รีโพสต์ ไอ จี หายเบื้องต้นนะคะ ทุกคนว่ามันทำอะไรยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ขั้นตอนแรกก่อนเลย วิธีแรกเนี่ยหลายคนน่าจะทำกันแล้วนะคะ ก็คือการอัปเดตแอปนะคะทุกคน ถ้าเรากดไปที่ App Store หรือว่า Play Store นะคะ แล้วตอนนี้ ไอ จี ของเราเนี่ยมันยังขึ้นให้อัปเดตนะคะ ให้เรากดอัปเดตก่อน แต่สำหรับใครที่ตอนนี้เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้ว แต่ว่าตัว Repost เนี่ยก็ยังไม่มาสักทีนะคะ เกดแนะนำว่าให้เราลบแอปนะคะ แล้วก็ติดตั้งใหม่ แต่ก่อนที่เราจะลบแอปนะคะ ทุกคนให้เราเนี่ยจำ username แล้วก็ password ก่อนนะ ก่อนที่เราจะลบไม่งั้นเข้า ไอ จี ไม่ได้นะคะ วิธีนี้เนี่ยอาจจะแก้บั๊กของแอปได้นะคะ ทุกคน แล้วก็วิธีที่ สาม ถ้า repost เรายังไม่มาอีกเนี่ย ก็คือให้เราแจ้งปัญหากับทาง ไอ จี ได้เลยนะคะ ทุกคน วิธีนี้เนี่ยเกดเห็นหลายคนทำแล้วก็ work นะ ถ้าใครอยากให้ปุ่ม repost มาจริงๆเนี่ยลองทำวิธีนี้ดูนะคะ ทุกคน แล้วก็วิธีสุดท้ายนะคะ ทุกคน ถ้าทำทั้งหมดแล้วมันไม่ได้จริงๆเนี่ยเกดแนะนำว่าให้รอค่ะ รอเท่านั้นเลยนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ย Account ไอ จี ของเรานะคะ ยังไม่ได้ถูกเปิดให้ใช้ฟีเจอร์นี้นะคะ อาจจะต้องรอก่อน หรือบางครั้งเราเคยมีปุ่ม repost แล้วก็อยู่ดีมันก็หายไปนะคะ คือกรณีนี้เนี่ยเกี่ยวกับแอปนะคะ ทุกคนมันมามาหายหายไม่ต้องตกใจนะคะเดี๋ยวมันก็กลับมา เราใช้ฟีเจอร์อื่นในแอปไปก่อนแล้วกันนะคะ ทุกคนเดี๋ยวมันก็มา วิธีทั้งหมดนี้นะคะ ทุกคนลองไปทำดูนะคะ แล้วก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์แล้วก็ติดตามให้เกดด้วยนะคะ